ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว ขอนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริหารงานโดย นายสามิตรแก้วก่า ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน นายสามิตรแก้วก่า ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว พร้อมทั้งข้าราชการครู และบุคลากรสกรอำเภอส่องดาว เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการออกแบบสื่อการเรียน และกระบวนการจัดการเรียนการสอนในโลกยุคใหม่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา วันที่ หก พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกา นายสามิตรแก้วกะ ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้ พนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน และบรรณารักษ์ สกรอำเภอส่องดาว ร่วมรับฟังแนวนโยบายจ้างเหมาบริการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทำสัญญาจ้างเหมาบริการ ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน นายสามิตรแก้วก่า ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนตุลาคม ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยพลกองสิงห์ ผู้อำนวยการสกรจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม วันที่ แปด พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกา นายสามิตรแก้วก่า ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรสกรอำเภอส่องดาว เข้าร่วมงานกฐินสามัคคีอำเภอส่องดาว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และเพื่อส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญถาวรสืบไป ณ วัดบูรพาภิรมย์ บ้านทวัชชัย หมู่ที่สอง ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร เวลา เก้านาฬิกา นายสามีแก้วก่า ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางปริสาลาสิมมา และนางอุทุมพรกาลบุตร ครูกศนตำบล เข้าร่วมประชุมชี้แจงการใช้งานโปรแกรมทะเบียน เทียบระดับการศึกษา ในรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams ณ สกรอำเภอส่องดาว และมอบหมายให้นายณัฐวัฒน์ วันชูเสริม ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมมอบนโยบาย การดำเนินโครงการเกี่ยวกับศูนย์ดิจิทัลชุมชน รูปแบบออนไลน์ โดยเลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และชี้แจงประเด็นข้อสงสัยต่างๆ ณ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน อำเภอส่องดาว สกร อำเภอส่องดาว วันที่ แปด พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว พร้อมด้วยนางสาวปวิจลาเย็นวัฒนา ตำแหน่งครู และนายอภิรัตน์สุรินทร์ราช ครูสรช เข้าร่วมโครงการพัฒนาระบบจัดการข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา เพื่อการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยพูลกองเสง ผู้อำนวยการสกรจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรอำเภอส่องดาว ดำเนินการประชุมประจำเดือน ครั้งที่ สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานและปรึกษาหารือแนวทางการปฏิบัติ พร้อมแสดงข้อคิดเห็นต่างๆ ณ ห้องประชุมสกรอำเภอส่องดาว วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางปริสาราชสิมมา ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ ครั้งที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้นสอง อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โดยมีนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรอำเภอส่องดาว ศึกษาดูงาน และร่วมส่ง คุณครูอภิรักษ์สุรินทร์ราช อดีตครูสรช เนื่องในโอกาสบรรจุเข้ารับพนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาว่า สังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้คณะครูนำนักศึกษาสกรอำเภอส่องดาว เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูก เอช พี วี เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันโรคตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข แก่นักศึกษาที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมทั้งให้ความรู้เรื่องวัคซีนในการป้องกันมะเร็งปากมดลูก โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่องดาว ณ สกรอำเภอส่องดาว วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางอุทุมพรการบุตร ครูกศนตำบล และนางสาวนุจรีวรรณพัฒน์ บรรณารักษ์ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดหญ้า ตัดกิ่งไม้ ณ บริเวณ อ่างเก็บน้ำห้วยบ้านแพงตอนบน บ้านท่าวัด ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สิบสามนาฬิกา นายสามิตรแก้วกะ ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว พร้อมด้วย นางสาวประวิศลาเย็นวัฒนา ครู และนายณัฐวัฒน์บรรชูเสริม ครูผู้ช่วย เข้าร่วมการประชุมสร้างความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนหลักสูตร ต้านทุจริตศึกษาระดับพื้นที่ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องภูริทัตโต อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางอุทิศสุพล ครูอาสาสมัคร และนางอุทุมพรการบุตร ครูกศนตำบล เข้าร่วมส่งน้ำถวายผ้าไตร เนื่องในภารกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลโทปนศแสงเทียน รองอธิกรมบังคับการสำนักพระราชวัง เชิญน้ำสงฆ์ ผ้าไตร เครื่องสักการะ และไทยธรรม พระราชทานถวายแด่ พระราชวชิรโสภณ หลวงปู่หลอนาถกาโล เจ้าอาวาสวัดอภัยดำรงธรรม ณ วัดอภัยดำรงธรรม ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นายสามิตรแก้วกะ ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร นำนักศึกษาสกรอำเภอส่องดาว จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ประกอบพิธีถวายราชสดุดี และบำเพ็ญประโยชน์บริเวณรอบๆสถานศึกษา ณ สกรอำเภอส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นายณัฐวัฒน์ วันชูเสริม ครูผู้ช่วย เข้าร่วมการประชุมกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวิชาญ ดาทุมมา เป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอส่องดาว วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวิชาญ ดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธาน ณ ห้องประชุมอำเภอส่องดาว ชั้นสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว ขอขอบพระคุณค่ะ